ง สมเด็จพระ เจ้าพี่
ศรียตรา
สบายดี หรืออย่างไร หรือมีสุข ทุกข์ใจ หรือมีอะไร อยู่ข้างหลัง พี่ไปสำราญเมืองมันยา จนดา เกิดศึก นี่ดวงมโน ของพี่ไม่นึกถึงหนูหนู ที่พัง ถึงญาติวงศ์ทุกคน เขาก็พากันบน ถึงท่านพี่ สมเด็จพี่นาง เดี๋ยวนี้ มีรัศมี เปล่งปลั่ง เป็นสาวรุ่นลูกหล่อ หนุ่มๆมาขอ จัง
ศรียตรา
จ้า
พี่ไม่นึกเลยว่าศรียตราจะโตไวถึงขนาดนี้
โอ้ พี่เด่นน่ะจากเมืองหนูไปตั้งนานตอนนี้หนูโตแล้วนะหนูว่ารู้จักและหนูว่าคิดถึงพี่เด่นด้วยล่ะ
ได้ฟังคำ อนุชา มาเจรจา จีเซน เสโท ไหล พระไทยเต้น พระต้องเบนหน้าบัง
คุยกับสิลูก
แกล้งพลี ปัสรา อายพระเจ้าอา
ไม่ต้องอายหรอก
มาเด วี ถ้าหนีไปได้ ฉันก็จะหนี แล้วในที่นี้ ไม่นั่ง ก็หนีหรือน้อง
จ้า
สียาตรา
หนูนี่แหละชื่อว่าศรียตรา
ช่างโสภา เพราะเพรียง พระพี่นาง จะกลมเกลียง ไปสักเพียง ใดบาง ตั้งพระขนง ก่อนไกล ไม่ อะไร เกระครัง
พี่ละเด่นนี่หนูศรียตรานะไม่ใช่พี่นะบุษบาสักหน่อยจำหนูได้หรือเปล่าล่ะโตแล้วล่ะ
จำได้จ้ะศรียตรา ที่จากศรียตราไปเสียหลายปี
จ้า
กลับมาอีกทีหนึ่งศรียตราโตมากเลยนะจ๊ะ
ตอนนี้นะพี่ละเด่นน่ะก็ยังหล่อเหมือนเดิมเลยหนูว่านึกว่าพี่ละเด่นจะจำหนูไม่ได้ซะอีก
จำได้จ้ะ พระเจ้าอาพะยะค่ะหม่อมฉันได้รู้จักอนุชาศรียตราแล้วหม่อมฉันทูลลากลับเลยนะพะยะค่ะไป
เดี๋ยวก่อนสิลูกเดี๋ยวก่อน
และเด่นมนตรี
อุ้ย ศรียตรา
ในเมื่อรู้จักกับศรียตราแล้ว
พี่สองคนเขามาด้วยกันนะลูกนะ
จ๋าหนูทูได้จ้าทั้งสองคนเลย
น่ารักดีเนาะนี่ศรีตรา
จ๋า
ที่จากไปตั้งแต่ยังเล็กๆแต่ตอนนี้โตขึ้นมากแล้วเป็นไงนะคุณสบายโตขึ้นมากไหม
อย่างนี้เลยพี่นะบุษบาหนูนะ
เหรอ เป็นไง
หล่อหน้าดูเลยเมื่อตอนเช้านะพี่นะบอกบุษบาขอตังค์แม่ไปตลาดขนาดเจ๊กในตลาดเห็นพี่นะบุษบายังร้องฮ่อฮ่อฮ่อ สวยหน้าดูเลย
สวยนะพี่นะ
ละเด่นเอ้ย ไหนๆก็มาเมืองอาแล้ว รู้จักกับน้องศรีตราแล้วไปข้างหน้ามาข้างในเขาจำได้ว่าเป็นน้อง แต่ศึกครั้งนี้ที่เกิดขึ้น ก็เจ้าอนะบุษบาคนเดียว เพราะฉะนั้น อดใจสักครู่นะ
ทำไมหรือพะยะค่ะ
อาจะให้บุษบามาไหว้
ฮะ
ขอบคุณที่ช่วยกู้เมืองไว้ไม่ตกเป็นทาสของกำมังกู้หนิง
โอ้ไม่ต้องพะยะค่ะไม่
ไม่รีบกลับพระเจ้าค่ะไม่รีบอยากจะพักผ่อนที่นี่ให้มันหายเหนื่อย
แหม
ใช่
หม่อมฉันทูลลากลับแล้ว
อยู่ใช่ไหมลูก
จะรีบกลับ จะรีบกลับ
ไม่รีบ
กลัวคนเมืองมันอยากจะคอยเลยยักษ์เอ๋ย
ไม่คอยสั่งไว้แล้ว
สั่งแล้วก็อยากค่ะ
มาเดวี
เจ้าขา
ใจเขาตัวเขาอยู่นี่แต่ใจเขาอยู่นู่นเพราะฉะนั้นไวหน่อย เรียกไปเสยันบาหยันให้ไปตามบุษบามาเลย
เจ้าค่ะ
นางแสหยันมาหยันเอ้ย มาหาแม่หน่อยนะลูกนะ
เสยันมาหยัน
ทำไมเจ้าค่ะ
อะไรนักหนา
อย่าโตมาใหม่ก็ไม่บอกเลยเจ้าค่ะ
โซฟา
เจ้าค่ะ
แกรู้เหรอนิ่มโอ้โถ นี่แกดูที่ข้างหลังแกเนี่ยอะไรกันเสยันมาหยัน
ไม่มีความรู้สึกอะไรยังไง ยังจะมาอะไรอีก
ทำไมเจ้าค่ะ
แต่หยันมาหยัน
อายและเด่นเขานั่นสิ
นี่เขามา
กินไม่ได้นอนไม่หลับ เน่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  ตั้งแต่หยันมาหยัน เห็นผู้ชายไม่ได้อะเป็นกะหรี่ได้น้ำทีเดียวแต่รี่ระริกทีเดียวนะ ไม่อับอายกันที่หน้าเขาหรือไงฮะ
ไปได้ยังไงเรียกแม่หยันมาทำไมเจ้าคะ
ก็พี่ละเด่นเขามาจะมาให้ไวพี่ละเด่นเขาสิ
พี่เด่น สวัสดีค่ะ
พูดยังไง
เจริญสุขเถอะจ้ะ
นี่เสยันมายัน ไปตำหนักเจ้าอนาบุษบา บอกว่าเป็นคำสั่งของฉัน ให้ขึ้นเฝ้าท้องพระโรงบัดเดี๋ยวนี้เลย
ไปแล้วรีบ
ไปรีบไป
รีบไปแล้วรีบมานะเดี๋ยวฉันจะพาไปเที่ยว
แม่ไม่มีไม้นะจ้ะ
ก็มือน่ะ
ทันตาเจ้าขาแต่แล้วอายใครที่หน้าเขาเหลือเกิน
ชาไปหมดแล้ว
ยังก็จับปูใส่กระด้องใช้นางสองคนไปมันไม่ได้ดังใจเจ้าค่ะมันไม่ทันใจเดี๋ยวไปตามเองนะเจ้าค่ะ
เธอรีบไปเถอะฉันจะคุยกับพ่อระเด่นทวงเวลาไว้ระเด่นไปพักกินน้ำกินท่ากับอาข้างในก่อนรอบุษบาสักครู่นะลูก เสียตราพาพี่เข้าไปลูก
รับอาคาทันตา เอ่ยทันใด จะไปตามเจ้าชายใจ สบาย โดนยัดมันสนุก
ฉันเองคือบุษบา พระบิดาทรงพระนามว่าดาหา พระมารดาทรงพระนามว่าบเดวี ทุกวันนี้เนี่ยบุษบาน่ะไม่เคยสบายใจเลย นึกถึงแต่เรื่องครั้งก่อน ครั้งที่พี่ระเด่นไม่ยอมมาแต่งงานด้วยถ้าให้บุษบาน่ะน้อยอกน้อยใจ
ถวายบังคมเจ้าค่ะน้องบุษบา
เจริญสุขจะ พี่เสยันบายัน
อนาบุษบาเจ้าขา
มามีอะไรหรือจ๊ะ
แม่บเดวีให้มาตามอนาบุษบาไปเพราะตอนนี้พี่ระเด่นมนตรีมาเจ้าค่ะ
ฮะ
จริงๆนะคะพี่ระเด่นมาแล้วค่ะตอนนี้ก็อยู่ในเมืองค่ะ
พี่ระเด่นมา
ค่ะ
พระมารดาให้มาตามหรือจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ
พี่เสยันบายัน
อะไรหรือคะ
พี่น่ะไปบอกกับพระมารดาก็แล้วกันว่านางบุษบาน่ะไม่ไปหรอก
อ้าวไม่ไปไม่ได้นะเจ้าค่ะ แม่ประเดวีนะรับสั่งให้ขึ้นเฝ้าเดี๋ยวนี้เลยเพื่อจะไปทำความรู้จักกับพี่ระเดชมนตรีเพราะนานๆก็มาทีเจ้าค่ะ
ถ้าไม่ไปนะเดี๋ยวเราสองคนจะมีความผิดนะคะ
เจ้าค่ะแต่งเนื้อแต่งตัว
แต่งเนื้อแต่งตัวสวยใช่ไหมเขาแต่งแล้วพี่แต่งเถอะ บอกกันแล้วกันว่าฉันไม่ไป
ไปเถอะนะไปนิดนึงค่ะ แต่งตัวค่ะแต่งตัว
แป้งก่อน
ทาแป้งทาแป้งสบายทาแป้งหน่อย
ไม่ละจ้าพี่เสียบาอยากแต่งเถอะจ้าฉันไม่แต่งหรอก ไม่จ้า
ไม่แต่งเลย จะย่างถูกเผา
เจ้าจะโดนไม้เสียบเสียบตูดซ้าย ไม่ค่ะ
แหม ใช้นางเสหยันมาหยัน มาห้องอนาบุษบาอุ้ยดูสิตั้งนานแล้วเงียบหายไปเลยไอเราแล้วก็ไม่ทันใจกลัวละเด็กเขาจะรีบกลับแหมเจ็บใจนะ บุษบา เจริญสุขนะลูกนั่งทำไมแล้วลูกนะให้นางเสหยันมาหยันมาตามทำไมไม่รีบไปแล้วลูก
พระมารดาเพคะ จะให้หม่อมฉันหน้าตากล้าไปได้ยังไงเพคะ
อย่ามาเถอะ แม่ แน่ นางแสหยันบาหยัน ดูทาปากลูกกันที่ไปถึงไหนฮะ แม่ ให้มาตามลูกกันนะบุษบา
แม่บุษบาไม่ไป
ใคร
แม่บุษบาไม่ไปค่ะ
บุษบาไม่แต่งเลยแต่งเองแต่งซะงามทีเดียวบุษบา
เพคะ
ไม่เอา ไปสิลูก ทำไมไม่ไปแล้วลูกฮะ
พระมารดาเพคะ
ทำไมแล้วลูก
หม่อมฉันน่ะลายกับพี่ระเด่นไม่กล้าไปเพคะ
เรื่องอะไรจะไปอาย เราไม่ใช่คนผิด แม่ก็อยากจะดูเหมือนกันนะลูกนะ ว่าตอนนี้